มีเสียงอึ่งร้องด้วย ฝนจะตกก็ไม่ตก เข็มตกกุ้ง ไปซื้อมาวันนี้ ยี่ห้อใหม่ ตาไก่ไม่มีแล้ว ตากุหลาบ ก็ไม่มีแล้ว อันนี้คนขายบอกตาช้าง โอ้นี่มันกุ้งชัดๆนี่กุ้ง เป็นยี่ห้อใหม่นะเนี่ย ลองดู เรียกลองของใหม่ นี่คือการคั่วเข็ม คั่วแล้วไปงอทำเบ็ดตกกุ้ง เขย่าให้มันสุกเท่าๆกัน ถ้าไม่เขย่ามันก็จะ อยู่ที่เดียว สุกซีกเดียว เริ่มเปลี่ยนสีแล้ว นั่นเสร็จพิธี เททองไม่ใช่คั่วเข็ม วันนี้ไปเจอมัดละ100มัดหนึ่งก็มี10แปะ แต่ยังไม่ได้นับว่าแปะมีกี่ อันวะ มีกี่เล่มไม่รู้ยังไม่ได้นับเลย ก็จะให้ดู นี่ จะเป็นลักษณะนี้ เป็นห่อเข็มแล้วก็จะห่อตะกั่วไว้ข้างในอีกรอบ ก็จะเป็นตา เขียนว่าเข็มตกกุ้งแข็งคม อันนี้จะเป็น เบอร์2จะมีรูปกุ้งอยู่ แต่เจ้าของร้านดันบอก เนี่ยตาช้าง งงเหมือนกัน มัดหนึ่งมี10ห่อ100เป็นยี่ห้อใหม่ เจ้าของร้านบอกเพื่อนฝากขายก็เลยลองดู ซื้อมา ว่าจะดีไหม เดี๋ยวจะลอง เขาบอกแข็งแล้วก็คม ดูต้องดูเกสรก่อน เกสรคมดีนี่ ให้ดูนี่ อันนี้ไม่ค่อยคม อันนี้เสีย มันต้องมีนะมันมีปนมีเสียปนอาจจะมีหลายเล่มหรืออาจจะมีแค่เล่มสองเล่ม อันนี้คม อันนี้ก็คม พอใช้ได้อยู่ นอกนั้นก็เดี๋ยวนับกัน2อันนี้ใช้ได้4 2 13 14 18 19 20 24อัน เสียใช้ไม่ได้4อัน ตูดเสียอันหนึ่งแล้วก็เกสรไม่มีอีก3อันเท่ากับ ห่อหนึ่งมี24อัน24จะใช้ได้แค่20อัน ก็คุ้มแล้ว20อันเนี่ยอันนี้ก็จะเป็นการ งอ เพื่อทำเป็น เขาบอกว่าแข็ง อะไรนะ แข็งแล้วก็คม จะคมมาคมจริงแข็งก็แข็งจริงเนี่ย มันจะหักว่ะ แต่รู้สึกว่าเข็มมันจะใหญ่ไปนะมันอ้วน เบอร์2ที่ผมใช้ก็ใช้อยู่เบอร์แค่เบอร์2แค่นี้แหละ กลัวมันหักน่าดูเลย แต่เขาบอกมันแข็งมาก แข็งจริงอ่ะแข็งโป๊กเลย งอยาก กลัวมันจะหักเนี่ยงอเงี้ยพอมันหักปุ๊บ นี่เข้านี่เลย เคยแล้วเลือด ปวดด้วย เนี่ยจะเป็นทรงแบบนี้ อันนี้ออกก่อน เนี่ยจะเป็นทรงนี้ ถ้าเอียงซ้าย เนี่ยทรงลักษณะเนี้ย ทีนี้เวลาเรางอเสร็จเนี่ยเราจะลองว่าเข็มนะคมจริงไหม จับเนี่ยลักษณะเนี้ยแล้วก็มือเนี่ยวางให้ได้สามเหลี่ยมเนี่ยแล้วก็ลูดขึ้น ถ้ามันจิกเนื้อจิกหนังเราเนี่ยแสดงว่ามันคม แต่ถ้ามันลูดไปเลยมันไม่จิกอ่ะ หรือไม่ค่อยจิกอ่ะอันนี้ไม่ค่อยคม อันนี้ไม่ค่อยคม แต่มันมีเกสรอยู่นะแต่ไม่ค่อยคม นี่แยกไว้ต่างหากไม่ค่อยคม ส่วนที่แยกไว้ที่แรกเนี่ย ไม่มีเกสรเลยไม่เกี่ยวเลย มันไม่ติดนิ้วไม่ติดเนื้อเลย เนี่ยอันนี้ติดเนื้อเลย เอามาก็ต้องมาเลือกด้วยนะ ไม่ใช่ว่าใช้ได้เลย ถ้าบางคนส่วนใหญ่เขาจะไปซื้อเข็มสำเร็จ มันดีอย่างหนึ่งคือเราไม่ต้องมานั่งทนไฟ ไม่ต้องมานั่งคั่วไม่ต้องมานั่งงอ แต่ก็ต้อง เอาตามเขาอะนะ หมายถึงว่า เราแก้ไขไม่ได้ ไม่สามารถที่จะแก้ไขอะไรได้เลย แต่ถ้าเรางอเองเนี่ยเราแก้ไขทรงได้หมด เราก็ทดลองทรงไปเรื่อยๆว่าทรงนี้ดีไหมหรือไม่ดียังไง อย่างผมใช้มานี่ก็ทรงนี้ตลอด แต่ทรงที่ผมใช้เนี่ย มันจะได้กุ้งเยอะ เพราะว่า กุ้งไม่กินก็สามารถเกี่ยวติดขึ้นมาได้ ถ้ากุ้งมันสมมติหน้ากุ้งมัน แบบต้องอยู่ลักษณะกุ้งเนี่ยปากจะอยู่อย่างนี้ เนี่ย จะอยู่ในลักษณะนี้ เนี่ย เราสามารถยกขึ้นมามันก็อาจจะเกี่ยว เนี่ยสมมติเบ็ดลงไปอย่างนี้ใช่ไหมนอนกับพื้นเนี่ยกุ้งก็จะกินมันก็จะเลือกกินจากหัวเบ็ด กินจากตรงเนี้ยเพราะเหยื่อมันก็จะอยู่ในลักษณะแบบนี้ มันก็จะพลิกมากินนี้พอเรายกมันก็เกี่ยว ถ้าไม่เข้าปากก็ไปเกี่ยวข้างเกี่ยวหนวดมั่งเกี่ยว คีบหน้าสองอันที่เป็นแผงๆแบบเนี้ย มันก็จะเกี่ยวขึ้นมาทรงนี้ บางทีมันก็ไปคล้องกล้ามนะ ไปคล้องกล้ามขึ้นมาเดี๋ยว ตัวอย่างให้ดูสมมติว่าเนี่ยเป็นกล้ามกุ้ง มันก็จะไปคล้องลักษณะเนี้ยไม่ได้เกี่ยวนะ ไม่ได้ติด แต่คล้องขึ้นมาเฉยๆอย่างเงี้ย ดึงขึ้นมาเลย บางทีขึ้นมาจะถึงจะพ้นน้ำแล้ว หลุดบางทีพ้นน้ำมาแล้วหลุด ก็ 40% ที่หลุด แต่ส่วนใหญ่จะได้ พอได้บ่อยลักษณะที่ขึ้นมาอย่างเงี้ยได้บ่อย บ่อยมากเลย เนี่ยทรงเนี้ย ก็จะ ถ่ายให้ดูว่า แต่ละคนมันใช้ ทรงไม่เหมือนกันแต่ถ้า <coughs> ที่ไปซื้อเขา ไปซื้อสำเร็จน่ะ มันก็จะไม่ใช่มันจะคล้ายๆทรงนี้แหละแต่มันจะเป็นโค้งออกส่วนกลมหน่อยแต่ของผมจะเป็นเหลี่ยม มันจะต่างกันเพราะว่า ทรงเนี้ยคิดขึ้นมาเอง ห่อหนึ่งเนี่ย24ตัวแล้วมั้งจะใช้ได้ก็ ไม่ถึง20ตัวหรอกเราก็เลือกเอาที่คมที่สุดอะ เพราะว่า ห่อหนึ่ง มันจะต้องมีดีบ้างไม่ดีบ้างปนกันมา วันไหนถ้าเราไม่แน่ใจเราก็ เอานิ้วลอง ใช้เบ็ดเนี่ย เกี่ยวๆดู หมายถึงเนี้ยทำแบบเนี้ย ถ้ามันจึ๊กถ้ามันอยู่อย่างเงี้ยโอเคใช้ได้ ถ้ามันไม่อยู่มันลื่นๆมันยังกึกๆไปเงี้ยก็ยังใช้ไม่ได้ ก็ต้องเปลี่ยน ก็เดี๋ยวมาดูใหม่เดี๋ยวงอให้เสร็จก่อนเพราะมันเยอะ หลังจากที่เรางอเสร็จแล้วอันนี้ยังงอไม่หมดนะ เมื่อยง่วงนอน เนี่ยยังเหลืออีกนะ เราก็โรยแป้งไว้ โรยแป้งไว้เพื่อ มือเราเนี่ยมันมีเหงื่อใช่ไหม มือเราเนี่ย มีเหงื่อมันเค็ม มันก็จะเวลาเราหยิบเราจับเนี่ยมันจะไปโดนเกสรเนี่ยที่ว่าจะติดเนี่ย มันคมมันก็จะติดจึ๊กเลย เนี่ยมันจะไปโดนเกสรเนี่ย มันก็จะทำให้เปื่อยเกสรก็จะเสียมันก็จะหมดความคม เราก็ต้องโรยแป้งไว้ เพราะว่าเราใช้ทีเดียวไม่หมดใช่ไหม เนี่ย ใช้ทีเดียวไม่หมด โรยแป้งไว้กันสนิมขึ้น เวลาเราใช้เบ็ดชิงหลิวที่ไม่ใช่เบ็ดรอกนะเราก็จะใช้ทรงนี้ แบบเนี้ยทรงเดียวกันแหละแต่พันฟิวพันตะกั่วเข้าไป เนี่ยก็จะออกมาลักษณะทรงอย่างเงี้ยอันนี้เอาไว้ตกชิงหลิว อันนี้เราก็เอาไว้ตกเบ็ดรอกตกน้ำลึกอ่ะ ใช้ทุ่นเหมือนตกปลา ทรงมันจะเหมือนกันแล้วก็ ต่างกันที่พันฟิวกับไม่พัน ทรงนี้เขาเรียกทรง ตีนกุ้ง ตีนกุ้ง มันจะมีอีกแบบหนึ่ง แบบที่ตูดสั้นตูดหักลอกสั้นเดี๋ยวทำให้ดูเลยดีกว่า จะงอยากสักหน่อย จะงอได้เปล่ายังไม่รู้นะแข็งมากเบ็ดนี้ แข็งจริงๆ มันทีงอไปมันก็จะเบี้ยวนะเราก็ดัดเอา ดัดเพื่อไม่ให้มันเบี้ยวให้เบ็ดเนี่ยมันตรงไป อันนี้ก็คือทรงตีนกุ้งอีกทรงนึง เดี๋ยวจะให้ดูชัดๆเลย ต่างกันไหม เนี่ยบางคนใช้ทรงเนี้ยตีนกุ้งอันนี้ตีนกุ้งอีกแบบ เห็นไหมเนี่ยเวลาตกอ่ะมันก็จะเป็นลักษณะเนี้ย นะ เวลายกนะ เป็นลักษณะนี้ คล้ายๆกันแต่ตูดมันหักไม่เหมือนกันความยาวตรงนี้ไม่เหมือนกัน เนี่ยอย่างเงี้ย เห็นไหม แหม ยกยากเหมือนกันนะ เห็นปะลักษณะนี้ ดูสองตัวลักษณะ เห็นปะ ลักษณะการยกไม่มันก็คล้ายๆกันนั่นแหละแต่ทรงเนี้ย มันเป็นทรงที่เขาจะพันฟิวข้างบนนี้ เป็นกระตุ้มนิดเดียว เนี่ย แต่อันนี้ถ้านั่งก็จะพันฟิวแบบนี้ แต่ตรงเนี้ย มันจะคล้องกล้ามติดขึ้นมาได้แต่ตรงเนี้ยโอกาสที่จะคล้องกล้ามติดขึ้นมามันน้อย เพราะว่าเคยใช้แล้วมันน้อยมากแต่ถ้าอันเนี้ยถ้าคล้องกล้ามขึ้นมาโดยที่ไม่เกี่ยวอะไรเลยอ่ะ อันนี้จะได้กุ้งมากกว่า อันนี้จะหลุดเกือบทั้งหมดอันนี้ 60% ที่จะได้กุ้ง คือต้องดีกว่า หรือว่า เป็นความถนัดอันนี้ก็ไม่เข้าใจนะ แต่ถ้าใช้แล้วคือลองอย่างอื่นมาแล้วมันใช้ไม่ได้อะ ส่วนมากจะไม่ค่อยได้กุ้ง ผมงอเป็นหมดอะจะเอาทรงไหนทำได้หมดแต่ทีนี้ ทรงที่ว่า ผมตกแล้วได้ดีที่สุดคือทรงนี้ ทรงที่ผมคิดขึ้นมาเองนี้ ก็ขอขอบคุณที่ติดตามรับชมมันกันนะ ยังไม่ค่อยถนัด ในการ จะรีวิวอะไรพวกนี้ ถ่ายคลิปอะไรก็ไม่ค่อยถนัดเพราะคนเดียวไม่มีคนถ่ายให้ ตั้งกล้องตั้งอะไรบางทีก็หลุดมั่งโค่นมั่ง <laughs> ก็ว่าไป ยังไงก็ขอขอบคุณ ทุกท่านนะถึงมันจะน้อยแต่ก็ดีใจที่เข้ามาดูมาชมกัน ขอขอบคุณมากๆรีวิวเบ็ดตกกุ้งก็มีแต่เพียงเท่านี้ท้ายคลิปก็ไปดูกันนะว่าเมื่อวานนี้ตกกุ้งมาได้ โล 3มั้ง ไปดูเอา ไปดูกันไปชมกัน อย่าลืมใส่แป้งไว้นะใครงอเสร็จนะถ้าชอบ เบ็ดทำเองอะนะต้องใส่แป้งไว้กันมัน โดนเหงื่อเราอะมันจะทำให้เกสรเสีย อันนี้ก็จบแต่เพียงเท่านี้ ขอบคุณที่ติดตามรับชมกัน ไว้คลิปหน้าค่อยดูกันใหม่ พอเท่านี้ก่อน ง่วง บ๊ายบาย ขอบคุณครับ ดีไม่ตกน้ำ เหลือเยอะไหม
ลูกใครเหรอ เฮ้ย
พอได้พอได้ เล็กมั่งใหญ่มั่งปนกัน เนี่ยโลกว่า สองไซส์สามไซส์ โลกว่า ตัวเล็กตกปลากระพง มี ตัวเล็กก็4-5 ตัวเอง นอกนั้นก็เป็นพวกกุ้งนางไซส์สวยๆแล้วก็ อันนี้ ขีดกว่าๆ นี่ประมาณ2 ขีด และบ้านละ ได้กับข้าวแล้ว